ดูมาหลายที่นะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วที่เนี่ยฝีมือนะครับผลงานต่างๆ โอเค แล้วก็บริษัทน่าเชื่อถือ มีทีมงานที่ชัดเจนแล้วก็ งบต่างๆก็เป็นไปตามที่เราตกลงไว้ไม่ไม่บานปลายครับ ด้านข้างเนี่ยเดิมจะเป็นสนามหญ้ามีต้นไม้ เรามองว่าเราไม่ค่อยอยากได้ต้นไม้เยอะเราก็เลยวางแผนที่จะต่อเติมเป็นห้องอีกห้องหนึ่งอาจจะเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นจากตัวบ้าน บ้านที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นบ้านโล่งๆเปล่าๆยังไม่มีส่วนครัว คือแฟนเขาก็จะมองไว้ว่าอ่ะไหนๆเราทำแล้วเราก็ทำให้ครบเลย ก็คือจะมีในส่วนของครัวไทย ก็คือตรงนี้จะเป็นครัวไทย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมในส่วนของครัวฝรั่งที่จะเป็นส่วนในบ้าน คุณภาพแล้วก็ระยะเวลาแล้วก็งบประมาณก็คือไม่บานปลายให้สิบครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็ขอให้บริษัท MASTER HOME นะครับ ก็กิจการรุ่งเรืองนะครับ ยอดขายก็ทะลุเป้าทุกปีแล้วก็เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ